มาดูดวลจุดโทษก่อนเกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบลิเวอร์พูล โดยคนแรกจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงก่อนนะครับ เป็นทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาลันด์ครับอยู่ที่บอล ฮาลันด์เจอกับอลิสันเบเกอร์ครับ โยกไปขวาแล้วยิงลูกนี้ของฮาลันด์เลยครับโอ้โหไม่พลาดครับ1-0ครับแมนซิตี้ขึ้นนำ คนแรกของลิเวอร์พูลครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห พุ่งไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้เลยครับเอเดอร์สันครับ เดี๋ยวเรามีโดกูครับขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับ2-1คนที่2ของลิเวอร์พูลครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน เทรนยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห พลาดจุดโทษครับเทรน ฟิลโฟเดนครับ โฟเดนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ มาไปถูกทางเกือบปัดได้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่พลาดครับโฟเดน เอาล่ะครับคนที่3ของลิเวอร์พูลครับ เป็นทางด้านของดาวินนูนเยส เจอเอเดอร์สันขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเลยครับดาวิน ไม่พลาดครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3ครับ คนที่4ของแมนซิตี้ครับ ฮูเลียนอาบาตเลสยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหแบบนี้กดดันคนต่อไปของลิเวอร์พูลเลยครับ ไม่เข้าแพ้ครับลิเวอร์พูล โดมินิกโซบอสไลครับเข้าเพื่อสู้ต่อ โซบอสไลยิงโอ้โหไม่พลาดครับหลอกหน้าเท้าได้สวยจริงๆครับจังหวะนี้ครับโซบอสไล เอาล่ะครับแต่ลิเวอร์พูลต้องมาลุ้นคนที่5ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เข้าเพื่อปิดเกมครับ อยู่ที่เขาแล้วครับแบร์นาโดซินวายิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหอลิสันเบเกอร์ไม่ยอมครับจังหวะนี้ เอาละครับแต่ลิเวอร์พูลยังต้องลุ้นอีกครับ คนต่อไปเข้าเพื่อตีเสมอครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับไม่เข้าแพ้ครับเข้าเพื่อสู้ต่อ ยิงลูกนี้ของซาลาแล้วครับโอ้โห เบียดเสาดีจริงๆครับโมซาลาห์4-4ครับ เป็น sudden death แล้วนะครับ ใครพลาดมีสิทธิ์แพ้ได้เลยครับคนที่6ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เป็นทางด้านของโรดี้ โรดรียิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห โอ้โหเลือกยิงไปตรงกลางครับแต่ว่าอลิสันเบเกอร์ยังอยู่ตรงนั้นพอดีครับ เอาละครับโอกาสปิดเกมของลิเวอร์พูลครับจากหลุยส์ดีอาร์ตเข้าเพื่อปิดเกมครับดีอาร์ตยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหเอาละครับ เอเดอร์สันโมลาเอสไม่ยอมครับจังหวะนี้ มาตุสนูเนสเลือกยิงเรียบร้อยครับ โอ้แล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลไม่เข้าแพ้แล้วครับแบบนี้ครับ เอาละครับได้ลุ้นแล้วครับลิเวอร์พูล โจโกเมสครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับ โกเมสขยับแล้วยิงลูกนี้ชนคานครับโอ้โห เรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษลิเวอร์พูลไปแบบสนุกสุดมันแล้วครับจังหวะนี้